ห้องสมุดของสถาบันวิทยาลัยเซนต์มาเรีย เนื่องจากไม่มีอาจารย์ช่วยสอน ฉันจึงตัดสินใจด้วยตัวเอง ฉันจะใช้คุณสมบัติของหนังสือสีดำบันทึกเนื้อหาทั้งหมดของหนังสือในห้องสมุด แล้วค่อยเข้าไปในมิติทดลองเพื่อเรียนรู้โดยใช้ประโยชน์จากความต่างของเวลา ตอนนี้ไม่มีใครจะหยุดฉันจากการเรียนรู้ของฉันได้หรอก 5 นาทีต่อมา ฮะ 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 ไม่ นั่นใช้ไม่ได้ผลเลย ถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่แตกต่างกันระหว่างมิติทดลองกับความเป็นจริง แต่ข้างในหนังสือมืดสนิท แล้วก็มองตัวหนังสือไม่เห็น หากไม่ใช่เวทแสงอะนะ ส่วนปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือ ทันทีที่ฉันใช้เวทแสงหรือขยับตัวเพียงครึ่งก้าว พี่รัฐก็คิดว่าฉันเข้าสู่โหมดฝึกเรียบร้อยแล้ว และก็พุ่งเข้ามาฟันโดยไม่พูดไม่จาสักคำ แล้วแบบนี้จะไปฝึกหรือเรียนรู้ได้ยังไงเล่า เฮ้ย คิดแล้วเครียด ดูท่านะ ฉันคงต้องหาอาจารย์มาสอนให้อยู่ดี แต่ฉันควรจะไปขอใครดีล่ะ นอกเหนือจากความประทับใจที่ฉันมีต่อเหล่าอาจารย์ในสถาบันแล้ว เซเดียยังบอกอีกว่าอาจารย์ในสถาบันไม่สามารถสอนเป็นพิเศษเป็นการส่วนตัวได้ การเช่าบ้านนอกสถาบันและจ้างอาจารย์มาสอนนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่หมายความว่าเราต้องสูญเสียสถาบันที่เป็นเกราะป้องกันจากพวกพระเจ้าผู้ชั่วร้ายนั่นน่ะสิ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันก็แค่ความรู้เชิงทฤษฎี ทำไมต้องจ้างครูมาสอนด้วยเล่า ตราบใดที่เราสามารถเรียนรู้หลักการทำงานของเวทมนต์ได้อย่างรวดเร็ว แค่นี้ก็เพียงพอแล้วไม่ใช่ได้ยังไง สถาบันชั้นนำอย่างเซนต์มาเรียต้องมีนักเรียนเก่งๆเยอะอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ถึงคราวที่ฉันต้องลงมือเองแล้วสินะ แว่นตากลม ถักเปียสองข้าง นั่งอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียว ฉันสัมผัสได้ถึงออร่าความเป็นเด็กเรียนของเธอได้แม้แต่จากระยะไกล นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของเด็กสาวที่มีพฤติกรรมเรียนดี และมีความสามารถทางวิชาการ <laughs> งั้นฉันขอเลือกเธอแล้วกันนะ ดูท่านักศึกษาที่เงียบขรึมและตั้งใจเรียนเหล่านี้จะถูกล่อลวงได้ง่ายกว่า ดังนั้นเรามาเข้าเริ่มกันเลยดีกว่า ไง หวัดดี หืม นักศึกษาปี 2 ของสถาบันวิทยาลัยเซนต์มาเรีย เซลลี่ เฟรน นายคือ มูนแคมเบลเหรอ ใช่ สวัสดีตอนเช้านะ ขอโทษนะ ฉันมีเรียนตอนเย็น ฉันขอตัว ไม่ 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 อย่าเพิ่งไป ฟังฉันอธิบายก่อนสิ ฉันไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อเธอเลยนะ ฉันอยากแค่คุยกับเธอเพราะต้องการความช่วยเหลือจากเธอในบางเรื่องนะ อะไรนะ ต้องการความช่วยเหลือจากฉันเหรอ ใช่แล้วล่ะ ช่วงนี้เธอเงินไม่พอใช่หรือเปล่าล่ะ ฉันมีงานเสริมแล้ว ช่วยรับสอนพิเศษเป็นการส่วนตัวหลังเลิกเรียน ฉันจะจ่ายเงินให้เธอเยอะทุกเดือนเลย คิดว่าไงล่ะ รับสอนพิเศษส่วนตัวเหรอ ทำไมผ่านมานานขนาดนี้ ฉันยังเรียนรู้อะไรไม่ค่อยได้เลยล่ะ แย่จังเลยนะ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องเป็นคนสอนพิเศษให้เธอซะแล้วล่ะมึงเนี่ย ตั้งราคามาได้เลย เท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่เธอตกลงที่จะช่วย เท่าไหร่ฉันก็ยอม เฮ้ เงินไม่ใช่ทุกอย่างหรอกนะ ที่นี่คือสถาบันไม่ใช่บ้านของตระกูลแคมเบลที่ชั่วร้ายของนายหรอก ไอ้คนสารเลว ไอ้คนเจ้าชู้ ไปลงนรกซะ คิดว่าฉันเป็นคนแบบไหนกัน พูดให้ของขึ้น ไม่ใช่ฉันสักหน่อย อย่าไปเชื่อข่าวปลอมพวกนั้นสิ ใครมันจะบ้ามีความสัมพันธ์พร้อมกันถึง 13 คนกันเล่า นักศึกษาคนนี้ ห้ามส่งเสียงดังและเล่นซนในห้องสมุดนะ นี่เธอเป็นใครล่ะเนี่ย บรรณารักษ์ประจำสถาบันวิทยาลัยเซนต์มาเรีย แอนนา คาเบอริน รุ่นพี่แอนนา ถูกต้อง กลิ่นจะหอมอะไรเบอร์นี้ล่ะเนี่ย งั้นช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ได้สิ ไม่มีปัญหา โห เป็นอย่างนี้นี่เอง ดูเหมือนฉันจะเข้าใจนายผิดไปนะเจ้าหนุ่ม ฉันคิดว่านายกำลังล่วงละเมิดทางเพศเด็กสาวคนนั้นอยู่ และฉันกำลังลังเลอยู่ว่าจะโทรแจ้งอาจารย์หรือลอบเข้าไปจัดการนายดี ผมน่ะถูกกระทำต่างหากเล่ารุ่นพี่ ผมแค่ต้องการถามเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นว่าเขายินดีที่จะสอนพิเศษให้ผมหรือเปล่า ผมต่างหากเล่าที่เป็นเหยื่อ เฮ้ ดูเหมือนว่าจะเป็นความเข้าใจผิดจริงๆสินะ เออ รุ่นพี่ อย่าขยับสิ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ใช่แล้วล่ะ ถูกต้อง เก่งมาก สามารถไล่เวทมนต์รักษาโดยไม่ต้องท่องคาถาได้เหรอ ก็แค่กลเม็ดเล็กๆน้อยๆนะ ขอบคุณนะครับรุ่นพี่ แต่จริงๆแล้วอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแบบนี้ไม่จำเป็นเลย การใส่ใจสุขภาพอย่างจริงจัง ยังไงก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว นายจะเป็นคนเลวไม่ได้หรอกนะ ถ้าสุขภาพไม่ดีนะ รุ่นพี่รู้มาตลอดว่าผมเป็นใครอย่างนั้นเหรอ แหม แปลกใจเหรอมูนน้อย นายดังมากเลยนะในสถาบันนี้นะ ในเมื่อรุ่นพี่รู้จักผมหรือว่าผมเป็นใคร แล้วทำไมถึงยังกล้าเข้าหาผมอีกอะโดยปกติแล้วผู้หญิงที่ได้ยินชื่อผมมักจะวิ่งหนีไปไกล ไม่กล้าเข้าใกล้ผมกันทั้งนั้นน่ะ แน่นอนเพราะในสายตาของพวกเขา มูนแคมเบลเป็นคนเลวทรามต่ำช้าอย่างแท้จริง พวกเขากลัวที่จะถูกนายหลอกทางด้านกายและจิตใจ และนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาอยากจะอยู่ให้ห่างจากนายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ว่านะ ฉันนะมีเรื่องอยากให้นายช่วย นายพอจะช่วยทำร้ายฉันหน่อยจะได้ไหม
We were in love, couldn't stop us, like a good drug. Never
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเกิดใหม่เป็นตัวร้ายทั้งทีก็อยากมีฮาเร็มสาวๆเหมือนกันนะ EP ที่ 47 แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจและก็ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
Dance to our song, dance all night long till the lights come on. And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. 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 I'm sick of feeling like I'm no one lately. I'm sick of always living in the past. I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that I'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own. And I will let them know when the lights shine bright. Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right. And now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for You better back down, 'cause I'm coming for you.